สวัสดีค่ะ meihong88tarots นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่านะคะ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ เสียงอาจจะมีรบกวนบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่านะคะ The Moon นะคะ Judgment นะคะ Ten of Pentacles นะคะ King of Cups นะคะ King of Swords นะคะ เขาคิดมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับคุณและเขานะคะ เหมือนตอนนี้เขาก็กำลังขุ่นคิดเรื่องของคุณอยู่นะคะ เขารอคอยที่คุณและเขาจะได้มาเคลียร์ความรู้สึกกันนะคะ จะได้มาพบมาเจอกันนะคะ Ten of Pentacles นะคะ เขามีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ เป็น10เหรียญนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ Knight of Cups นะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีรูปร่างหน้าตาดี หรือว่ามีคารมดีนะคะ เขาอยากจะนำความรักนะคะ มาให้กับคุณนะคะ King of Swords นะคะ เขามีความคิดมากนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาขุ่นคิดเรื่องของคุณอยู่นะคะ The Magician นะคะ สองถ้วยนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่านะคะ เขากำลังคิดหาวิธีที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคะ ขอให้คุณรอเขาหน่อยนะคะ เพราะเขารู้ดีนะคะว่าคุณคือคู่ของเขานะคะ สองถ้วยนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆ ที่จะมอบให้กับคุณนะคะ เขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ คุณทั้งคู่มีโมเมนต์มองตาแล้วรู้ใจกันนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ เขาจะนำความรักมาให้คุณนะคะ เป็นอัศวินถ้วยใบที่สองนะคะเนี่ย วันที่ฉันป่วยนะคะ เหงานะคะ ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำนะคะ คุณและเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ได้ติดต่อกันนะคะ หยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปนะคะ มีช่วงเวลาของการแยกจากกันนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาของ separation นะคะ ที่ต่างฝ่ายต่างหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปนะคะ แต่ว่าคุณทั้งคู่ก็ได้รู้ความรู้สึกของกันและกันนะคะ เหมือนเขารู้สึกตัวนะคะ ว่าเวลาที่เขาไม่มีคุณนะคะ เขาเหงานะคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณนะคะ ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำนะคะ แล้วก็อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่นะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เวลาสำคัญนะคะ พรหมลิขิตนะคะ สื่อสารนะคะ เขารู้สึกนะคะว่าช่วงเวลานี้นะคะ เวลาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขานะคะ และเขาก็อยากจะบอกคุณว่านะคะ การที่เขาและคุณได้มาพบมาเจอกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เขารู้สึกได้ว่าคุณและเขาคือพรหมลิขิตกันนะคะ หรือว่า Destiny นะคะ สื่อสารนะคะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ไพ่บอกว่านะคะคุณพร้อมแล้วนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ขอให้คุณรอนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะต้องมีผู้อื่นเข้ามาช่วยในความสัมพันธ์นะคะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยนะคะ ค่ะขอให้ทุกคนมีความรักที่สุขสมหวังนะคะ มีความสุขทุกคนนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ